สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม INDY TRG หรือ The Rock Gamer อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมมีแบบ Roblox แบบใหม่ที่ จู่ๆก็ได้มาเล่นได้มารีวิว เพราะว่าพี่ใน Discord บอกว่าคนรู้จักเขาทำ map นะครับผม แล้วเขาก็แบบอยากให้ผมช่วยแบบ มาเล่นให้หน่อยว่าจะเป็นยังไง คือแบบเขาจะสร้างเหมือนพวกแบบแนวพักแบบพักผ่อนสบายๆเงี้ย เช่นแบบเดียวกันกับจุดพักใจ ศาลาพักใจ จุดพักสมอง แบบห้องนอนอะไรประมาณนั้นแต่ห้องนอนน่าจะแคบสุดแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่ผมชอบสุดแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าเราก็เข้าไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำการไปสำรวจแบบแล้วว่ามีอะไรบ้างผมจะพาไปดูนะครับทุกคน ส่วน game pass เขาก็จะมี game pass แค่ game pass Boombox อะครับนี่ game pass Boombox 35 บาท 35 บาทก็ซื้อๆไปก่อนนะทุกคนนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มี Robux อยู่ทั้งหมด ตอนแรกมี 900 กว่าจะซื้อของหมดไปละ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือ 600 ก็ประหยัดไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค นะครับ ก็เอากดผิด เอาเวรกรรมช่างมัน นะครับ ก็เราก็ไปเล่นกันเลยนะครับไป
ใครจะไปยกมือขึ้น
โอเคครับทุกคนเข้ามาก็จะเป็นแบบหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เขายังไม่อัปเดตระบบปิดไมค์คนอื่นมาครับผม ซึ่งเขากำลังทำอยู่นะแมปยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมจะทำการปิดไปก่อนแล้วเพื่อกันลิขสิทธิ์เพลงนะครับผม นี่คือ boombox ที่เราเติมนะครับผม ก็จะเป็นกีตาร์แบบนี้เป็นอะไรที่เท่มาเลยครับผม อยากจะให้มันเปลี่ยนสีกีตาร์ได้เนาะบางคนมันไม่ได้ชอบสีแดงอะไรเงี้ยแล้วแบบ ยี่สีแดงอะไรประมาณนี้แต่ผมเป็นคนที่ชอบสีแดงอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับผมเฮ้ๆไปกันดีกว่านะทุกคนก็เราจะมาดูสถานที่แรกดีกว่า ตรงนี้เลยนะ ตรงแรกเลยนะครับผม ก็คือจุดเกิดเรานะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอปิดแชทตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นร้านชานมไข่มุกนะ ร้านสินค้าด้านใน สั่งสินค้าด้านนอก สั่งเอา ชาน้ำเย็นแก้วหนึ่งครับ เฮ้ย ไม่ตอบ โอ้เขาหยิ่งจังเลยอะทุกคน ไปดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น top donate นะผม donate top donator อะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก <laughs> ขอโทษ ขอโทษ โอ้โห มีคนรวยเต็มเลยฮะ โอ้ money leaderboard มี 2M เลยเหรอ น่าจะเป็นคนสร้างหรือเปล่าครับ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ถ้างั้นเราไปดูตรงนี้ดีกว่านี่อะไร นี่กฎของชุมชนแสนสุขนะผม ชื่อลืมดูบอกชื่อแบบ ชื่อแบบคือชุมชนแสนสุขนะครับ กฎก็ห้ามเปิดเพลง 18 บวกนะครับ ห้าม toxic ใส่ผู้เล่นคนอื่น ก็คือห้ามด่ากันนั่นแหละ เนี่ย ห้ามด่ากันหรือทะเลาะกันในแบบ ก็คือ toxic นะ toxic ก็แบบไปปั่นให้เขารำคาญเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะ ห้ามหาแฟนหาคู่หรือจีบกัน อันนี้ก็คือ online dating ก็คือห้ามทำนะครับทุกคน ห้ามเหยียดเพศเชื้อชาติสีผิว อันนี้คือก็ห้ามทำมันไม่เชิงเป็นกฎหรอกครับ มันเป็นสิทธิ์ที่ สิทธิ์อะไรหรอมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควร ทำเป็นแบบอย่างก็คือ การบูลลี่กันเนี่ยมันไม่สมควรอยู่แล้วครับผมนะ ห้ามคุกคามทางเพศก็คือ ห้ามแบบ อะไรอย่างนั้นโดยที่เขาไม่ยินยอมนะครับ ห้ามใช้โปรแกรมแอปพอร์ตอันนี้น่าจะเป็นโปรหรือเปล่าไม่แน่ใจ ห้ามข่มขู่หรือทำให้ผู้อื่นกลัว อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ไปขู่เขาแบบเหมือนกับแบล็กเมล์อะไรพวกนี้ครับผม ห้ามทำวาจาไร้มารยาทแก่ผู้เล่น และ แอดมินทุกคนในเซิร์ฟ ก็ อันนี้ก็คือห้ามไร้มารยาทใส่คนอื่น เช่นไปเห็นผู้ชาย เขาคุยกันเฉยๆ แล้วสาววายโผล่ไปดูติงยีต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นกันต้องอย่างนั้นกันอันนี้ก็คือไร้มารยาทครับผมนะ ชุดตัวอย่างที่เหี้ยไปว่าเดี๋ยวทัวร์ลงกูอีก ถ้างั้นก็บทลงโทษนะผมขึ้นอยู่ กับ พี่นายพินิจอะไรวะ ดุลพินิจของแอดมินเหรอไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจเลยครับนี้ ถ้างั้นเรามาดูตรงนี้ก่อนนะนี่ครับผมภูมิใจนำเสนอครับผมดูให้ชัดๆเลยทุกคนป้าช้อยขายลำโพงป้าช้อยครับผมป้าช้อยขายลำโพงแล้วนี่ใครตายเปล่าวะเรามาดูแป๊บดูข้างในขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับป้าช้อย ข้างในมีอะไรใครตายเอ่ยน่าเป็นหลานของป้าช้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจไปดีกว่า นี่ป้าช้อยขายลำโพงผมซึ่งลำโพงก็จะราคา100ซึ่งเงินก็ได้จากการ AFK ไปเรื่อยๆผมไม่ใช่ AFK เดินเดินตามแบบก็ได้ทีละ5ทีละ5ทีละ5ทุก1 นาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยเราซื้อมาก็จะมีลำโพงถืออย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยถืออย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงไปเปิดเพลงไปแล้วก็นี่ครับผม เป็น เสื้อที่แบบทำขายหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ สวยดีสวยดี เอามาสักเบอร์หนึ่งแล้วกัน ตัวไหนดี เลือกไม่ถูกเลยเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ เอามา5 Robux ซื้อป่ะ <laughs> อุดหนุนเขาหน่อยทางนี้จะเป็นเต็นท์หรือเปล่าใช่เต็นท์เต็นท์เต็นท์ใครมายืนตรงนั้นนะ เต็นท์นะผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมแบบเขากำลังทำนะซึ่งแบบนี้มี voice chat แน่นอนทุกคนสำหรับใครที่ทำ voice chat แล้วมึงยิ้มแป้นได้เลยครับผมส่วนผมก็ นั่งหงอยต่อไปเนื่องจากประชาชนหมดอายุ อันนี้เป็นร้านกาแฟหรือเปล่าโอ้น้องสาวมีแฟนยังจ๊ะ ไปดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปไปไปแล้วไป ไปอันนี้น้ำตกนะด้วยนะ อันนี้มีอะไรไหมข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าดูดิ เหมือนจะเป็นทางกั้นเฉยๆหรือเปล่า น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนต่อไปก็ นี่เลยป้าเปรี้ยวเจ้าเก่าลูกชิ้นเจ้าเปรี้ยวเอ๊ะเจ้าเปรี้ยวอะไรป้าเปรี้ยวเจ้าเก่าลูกชิ้นป้าเปรี้ยวเจ้าเก่าทำไมป้าเปรี้ยวใส่ชุดนักเรียนนะครับ อยากย้อนไปครับอ๋อใช่ครับไปไป นี่ เลมอนเหรอน้ำเลมอนเหรอน้ำมะนาวเหรอ อันนี้อะไรอ่ะข้าวผัดเหรอ น่าจะเป็นข้าวผัดนะทุกคน แต่ว่าคนใน Discord บอกว่าเป็นไข่เจียวเพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าไข่เจียวนะฮะอย่าเถียงคนใน Discord ไม่ดีไม่ดี ไข่เจียวนี่คือไข่เจียวลงไป3จานไปเดี๋ยวไป ต่อไปตรงนี้ข้างบนมีอะไรบ้างกังหันลมเหรอ นะฮะไหนดูซิ ตรงนี้เข้าไปไม่ได้ผมมันน่าสงสัยจังเลยนะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรนะก็เฮ้ยนั่นอะไรเอ่ย นี่ อะไรอะ ดังโง่เหรอดังโง่กับ น้ำชานมเย็นกับชาดำเย็นหรือเปล่า ไม่จบกับชาดำเย็นสักที อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะ โอเค ลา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  โอ้ ตรงนี้ คือตรงนี้ตอนผมมาดูผมก็ยังงงงวยศีรษะจะเป็นลมนะผมนะก็มันเหมือนเป็นแบบบ้านหรือเปล่าเหมือนเป็นเรือนหรือเปล่าเรือนบ้านในบ้านเรือนแบบสมัยก่อนเนี่ย อาจจะเป็นบ้านเรือนก็ได้ใครไม่รู้นะเฮ้ยอันนี้มีอะไรไปดูดิเมื่อกี้ตอนสำรวจไม่ได้ดูเลยนี่ น่าจะไปไม่ได้ผมจะเป็นท่อระบายน้ำเปล่าพอก่อนแล้วมาดูวัดกันดีกว่า วัดดูยูบีน <laughs> นี่คือวัดนะทุกคนนี่วัดพระพุทธรูปนี่ครับนี่ทุกคนนะมาบาปไปด้วยกันที่นั่งใหม่ผมเองนี่ที่นั่งใหม่ผมเองเท่เปล่า เดี๋ยวถ้าเขาทำที่นั่งมานะผมว่า ไม่ใช่ผมอะต้องมีสักคนเล่นพิเรนนะตรงนี้เชื่อผมดิ <laughs> ไปดีกว่า เน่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  เน่ อุ้ยอุ้ยบาร์บีคิว โอเคนี่ไม่ได้มาดูให้ทั่วขอโทษ บาร์บีคิว นี่อะไรกระบองเพชรอ๋อ น้ำ เอ๊ะ ซื้อได้ปะ เหมือนจะซื้อได้ นี่น้ำ มีแอนิเมชันกินไหมเนี่ย อ้าว ซื้อมาแต่กินไม่ได้ What ซื้อมาแต่กินไม่ได้อะไรกันเนี่ย โอ้ไม่นะซาร่า เนี่ยเป็นที่นั่งชิวนะเฮ้ยมีเซเว่นนะฮะ ไม่นี่อะไรเอ่ย เบเกอรี่ช็อป เอ๊ะ Bakery shop อ๋อไอหามรั่วแม่ค้า กดอะไรได้ไหม กดไม่ได้ครับผมโอเคเรากดแล้วกดไม่ได้ไปดีกว่า Bakery shop ร้านขนมปังเหรอ อันนี้คือเซเว่นนะทุกคน เซเว่นแบบไม่มีอะไรเลยข้างในแถมเข้าไปไม่ได้ด้วย อ๋อ นี่อะไรอ่ะอันนี้เข้าไม่ได้เหรอ ยังไม่เปิดให้บริการอ๋อขอโทษครับ นี่ ร้านของเล่น มีอะไรเนี่ย ลูกโป่ง 1,000 ว้าว ตุ๊กตาไดโนเสาร์ 10,000 โอ้แพงจังวะ อะไรเนี่ยตุ๊กตาแพนด้า10 บาท ตุ๊กตาได้เป็นตุ๊กตาคนสร้างหรือเปล่า ใช่แหละใช่แหละ ตุ๊กตาคนสร้าง นี่ น่ารักตามุตามินะทุกคนดูดิ ดู ลืมดูนี่ตรงนี้ก็จะมีเปียโนให้เราเล่นนะสำหรับใครที่กดโน้ตเป็นก็มาเล่นตรงนี้ได้นะโอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับนะก็มารีวิวแบบให้ คนรู้จักของคนใน Discord นะครับก็ ถ้าใครชอบแบบแนวแบบนี้ก็มาเล่นกันได้ผมก็เหมือนพวก จุดพักใจ ศาลาพักใจซิตี้บ้านนา นึกไม่ออกแล้วประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะก็มันก็เหมือนประมาณนั้นแหละก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะขอแบบเบิ่มๆคือ you know เข้าใจunderstand นะครับก็ไปนะครับบ๊ายบาย see you ครับทุกคน เย่เย่